ห้า กิจวัตรยามเช้าที่นักวิทยาศาสตร์แนะนำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ เซนเซแป๊ะวิทูลสูงกิจบูล วันนี้ก็เอาบทความที่อยู่ใน สำนักพิมพ์ Spacebook นะครับ มาเล่าให้ฟัง มีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาพูดเอาไว้หลายๆหัวข้อเลยครับที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของกิจวัตรยามเช้านะครับ ว่าควรทำอะไรบ้าง เพราะว่ามันจะส่งผลทำให้เรามีพลังงานดีๆในการใช้ชีวิตทั้งวันนะครับ ห้า อันที่ว่า มีอะไรบ้างมาครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กัน อันที่หนึ่งครับ ตื่นนอนตอนเวลาเดียวกัน อันนี้บางคนง่าย บางคนไม่ง่าย ถูกต้องไหมครับ เอ่อ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่พยายามนะ พยายามแต่ว่าทำยังไม่ค่อยได้ครับ เพราะว่าบางที เอ่อ ไม่แน่ใจว่ามีใครมีกิจวัตรคล้ายๆผมบ้าง ก็คือบางวันเนี่ยเอ่อสอนข้างนอกนะครับ บรรยายด้านนอกก็ต้องออกแต่เช้า ซึ่งเราก็จะต้องตื่นประมาณ หกโมง หรือบางวันก็ต้องตีห้าสี่สิบห้านะครับ แล้วก็ออกไปจะได้ไปบรรยายทัน เก้าโมงอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีบางวันครับที่ทำงานที่บ้านแล้วโดยปกติอะผมจะเป็นคนที่นอน เอ่อ ถ้าเอาให้อิ่มอะก็ต้องประมาณ แปด ชั่วโมงบวกๆ ซึ่งแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันนะครับ เอ่อ เวลาแบบนั้นอะก็จะตื่น หกโมงครึ่ง เจ็ดโมงนะครับ ดังนั้นเนี่ย <laughs> การตื่นนอนให้ใครเป็นเวลาเดียวกันเนี่ยสำหรับผมก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะได้ก็ต้องตื่นตีห้าครึ่งไปเลยทุกวันอะไรเงี้ย ซึ่งบางทีบาง บางวันร่างกายเราก็ไม่ไหวจริงๆนะครับ แต่ว่างานวิจัยระบุไว้เลยว่าถ้าเราตื่นเวลาเดิมร่างกายของเราจะจดจำพวก เอ่อ เขาเรียกว่านาฬิกาชีวิตนะครับ ได้ดีกว่าขับถ่าย เอ่อ อาหารนะครับ มันจะทำงานได้คล่องตัวกว่า นี่คือเรื่องที่หนึ่งที่นักวิทยาศาสตร์เขาแนะนำนะครับ ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยก็ เอ่อ จริงๆเราอาจจะเคยได้ยินบ่อยอยู่แล้ว ก็คือ ทันทีที่ตื่นก็แนะนำให้ดื่มน้ำทันทีนะ งานวิจัยระบุว่าประมาณสัก เอ่อ ศูนย์จุดห้า ลิตรถึง หนึ่ง ลิตรนะครับ ในช่วงที่ตื่นนอน ซึ่งมันก็จะช่วยทำให้ระบบเผาผลาญ ทำให้ร่างกายเราตื่นตัวมากขึ้น แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของระบบทางเดินอาหารของเรา หลายๆคนเนี่ย คือจะขับถ่ายได้ก็จะต้องมีน้ำเข้าไปใช่ไหมครับ แต่แล้วจริงๆเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำแบบนี้คือเวลาเรานอนเป็นเวลายาวๆอะครับ แปดชั่วโมงเนี่ยร่างกายเรามันจะเหมือนกับว่าอดน้ำไปด้วยใช่ไหมครับ มันก็จะเกิดภาวะขาดน้ำ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเอ่อดื่มน้ำทันทีก็จะช่วยให้ร่างกายกลับมาสดชื่นได้ไวขึ้นนะครับ อันที่สามที่ผมก็พยายามทำเช่นเดียวกันนะ ก็คือรับแสงแดดตอนเช้านะฮะ การรับแสงแดดตอนเช้าเนี่ยเพียงแค่ประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีเนี่ยครับ งานวิจัยก็บอกว่าช่วยกระตุ้นฮอร์โมนต่างๆให้ทำงานได้อย่างเหมาะสมแล้วนะครับ เอ่อ เล่าประสบการณ์ตอนที่ไป ทำงานสั้นๆนะครับ อยู่ที่เยอรมัน เอ่อสามวันนะครับซึ่ง ช่วงนี้ไปเนี่ยจะเป็นช่วงที่อากาศของเขาขมุกขมัวมากๆนะเอ่อมันจะมีอยู่วันนึงเท่านั้นเองครับที่แดดมันออกแบบหนักๆเลยนะซึ่งสำหรับเราเองอะเราเป็นคนที่อยู่ในชาติที่แดดมันแบบเป็นเรื่องแบบปกติมากสำหรับเราใช่ไหมครับเราก็จะเฉยๆมากเลยแต่ผมก็สังเกตเอ๊ะทำไมคนเขาเดินกันขวักไขว่ให้เต็มไปหมดเลยในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สาธารณะนะครับพอไปถามคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในโรงแรมเขาก็บอกว่าอ๋อคุณเป็นเป็นเป็นเพราะว่าเนี่ยแดดมันออกแดดมันไม่ออกมาประมาณสักเกือบเกือบห้าวันแล้วนะครับจริงๆการได้รับแสงแดดเนี่ยช่วยให้เราไม่เป็นโรคซึมเศร้านะเพราะว่ามันจะมีฮอร์โมนหลายๆตัวที่ทำงานร่วมกับแสงแดดครับก็คือเวลาเราโดนแสงแดดก็จะมีฮอร์โมนนี้ออกมาแต่ถ้าเราไม่โดนแดดเลยหรือเราทำงานอยู่ในพื้นที่นะครับก็จะเป็นโรคซึมเศร้าได้ง่าย จริงๆอันนี้เราอ้างอิงนะอันนี้ขยายความเพิ่มสักนิดหนึ่งแล้วกันมันเราอ้างอิงจากช่วงที่เราเอ่อเจอสถานการณ์โควิดแล้วหลายๆคนเป็นโรคซึมเศร้าอะครับผมว่าส่วนหนึ่งก็คือเราอยู่เก็บตัวอยู่แต่ในบ้านไม่ได้ออกไปด้านนอกบ้านมากเท่ากับสมัยช่วงที่มันไม่ได้มีโควิดใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยโอกาสที่เราจะโดนแดดมันก็น้อยลงพอเราโดนแดดน้อยลงเนี่ยฮอร์โมนหลายๆตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเซโรโทนินนะครับหรือเอ่ออื่นๆนะมันก็ไม่มันก็ไม่ผลิตด้วยมันก็เลยทำให้เป็นโรคซึมเศร้านะครับดังนั้นเนี่ยค่อนข้างสอดคล้องกันก็คือชาติที่แดดออกน้อยหรือนานๆออกทีเนี่ยเขาก็จะโหยหาแดดนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจเนาะว่าทำไม เขาจึงมาอาบแดดกันซึ่งบ้านเราก็จะไม่ทำเพราะว่าเราจะตายใช่ไหมครับก็ไม่เป็นไรเนาะแต่ว่าก็เราเข้าใจได้แล้วว่าโอกาสโดนแดดประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีเนี่ยช่วยได้นะครับอันถัดไปอันนี้ก็ยากสำหรับผมอีกเช่นเดียวกันนะครับเขาบอกว่าชะลอการดื่มคาเฟอีนทันทีหลังตื่นไม่แน่ใจว่ามีท่านไหนบ้างที่คุณดื่มกาแฟทันทีที่คุณตื่นไม่เกินสามสิบนาทีนะผมก็เป็นหนึ่งคนนะครับแต่ตั้งแต่อ่านงานวิจัยเนี่ยก็พยายามนะพยายามแต่บางทีก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับก็คือเขาบอกว่าให้เว้นอย่างน้อยอย่างน้อยนะหกสิบนาทีหลังตื่นครับเหตุผลเพราะว่าจริงๆตอนที่คุณตื่นเนี่ยนะครับถ้าคุณนอนอิ่มๆนะคุณไม่ได้ไม่ได้ตื่นเพราะว่านาฬิกาปลุกคุณตื่นโดยธรรมชาติเนี่ยร่างกายของคุณน่ะมันสดชื่นอยู่แล้วครับแล้วถ้าเกิดคุณเติมกาแฟหรือว่าคาเฟอีนเพิ่มเข้าไปสิ่งที่จะตามมาก็คือคุณก็จะถูกกระตุ้นให้มันตื่นตัวมากขึ้นครับแล้วพอหลังจากนั้นนี่แหละปัญหานะครับคือตกบ่ายพลังงานมันจะตกครับเพราะว่าเราเติมให้มันไฮคือ hyper ขึ้นไปใช่ไหมครับแล้วพอบ่ายอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าเราจะหงอยหรือเราจะง่วงสิ่งที่เราจะแก้ไขก็คืออ่ะงั้นก็เติมมันอีกแก้วนึง <laughs> หลายคนไม่รู้ทำแบบนั้นเหมือนผมหรือเปล่านะบางทีไปบรรยายมันไม่ไหวนะก็ต้องต้องกินบ้างซึ่งซึ่งมันไม่ได้เป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่าเวลาเรามีคาเฟอีนมากเกินไปแล้วมันตกค้างมันก็จะทำให้เรานอนไม่หลับอีกมันก็จะกลายเป็นว่าเป็นภาระของเราในวันรุ่งขึ้นใช่ไหมครับทางพอเรานอนไม่พอมันก็ง่วงง่วงก็ต้องกินกาแฟวนไปนะครับดังนั้นงานวิจัยก็แนะนำว่าให้เราเว้นสักประมาณสักเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีพูดง่ายๆก็คือชั่วโมงครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงอ่ะสองชั่วโมงหลังจากที่เราตื่นนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดคุณตื่นหกโมงก็กาแฟควรจะ เอ่อผ่านเข้าร่างกายตอนประมาณแปดโมงแถวๆนั้น เจ็ดโมงครึ่ง แปดโมงนะครับอ่ะลองดูลองดูนะครับไม่ง่ายสำหรับท่านที่เป็นคอกาแฟเข้าใจได้นะฮะ ข้อสุดท้ายเอ่อ อันนี้ ผมให้ เป็นอันที่ผมรู้สึกว่าเออว้าวมากๆในรอบปีนี้ที่ผมอ่านหนังสือมานะอันนี้เป็นเทคนิคที่มาจากหนังสือที่ชื่อว่า Just One Thing ครับอืมสุขภาพดีขึ้นได้นะครับแบบจากการทำแค่สิ่งเดียวอะไรประมาณนี้นะชื่อหนังสือเดี๋ยวลองไปหากันดูได้ครับหนังสือชื่อ Just One Thing Just One Thing เนี่ยครับเอ่อ เขาพูดเอาไว้อันหนึ่งก็คือการที่คุณ ฝึกให้คุณสามารถจะยืนขาเดียวได้ครับผม อ่าการยืนขาเดียวเนี่ยมันมีผลยังไงคือมันจะฝึกให้สมองของข้างซ้ายกับข้างขวาเราอะครับพยายามทรงตัวเวลาคุณยืนเฉยๆนะครับคือยืนสองเท้าเต็มเนี่ยร่างกายเราอะมันจะไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกถูกต้องไหมครับแต่ทันทีที่คุณลองยืนขาเดียวเห็นไหมฮะคุณก็จะรู้สึกเลยว่าสมองของคุณหรือว่าร่างกายของคุณเนี่ยมันจะต้องตื่นตัวขึ้นมาอีกสักนิดนึงในหนังสือเนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่าประโยชน์ของมันนะครับคือการที่คุณจะสามารถนะครับป้องกันอาการเสียการทรงตัวตอนที่กล้ามเนื้อของคุณ มันเริ่มมีปัญหาแล้วก็คือหมายถึงพอสูงวัยนะครับไม่แน่ใจว่ามีใครเคยได้ยินไหมว่ามันมีงานวิจัยหลายๆตัวเลยครับที่บอกว่าผู้ใหญ่ส่วนใหญ่เนี่ยเสียชีวิต สาเหตุหนึ่งเลยก็คือเขาล้มนั่นแหละครับเราเคยได้ยินไหมอยากให้ผู้ใหญ่ล้มอ่าเพราะว่าเพราะว่าเวลาล้มทีนึงเนี่ยโอ้กระดูกกระเดี่ยวใช่ไหม <laughs> ใช้ศัพท์แบบกระดูกกระเดี่ยวมันก็จะมีปัญหาใช่ไหมครับซึ่งเอ่อ การที่เรายืนขาเดียวเนี่ยครับงานวิจัยก็บอกเอาไว้ว่ามันจะช่วยให้สมองเรากับกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันพร้อมรับมือกับการทรงตัวได้นานขึ้นครับอันนี้คือเป็น challenge level หนึ่งนะส่วน challenge level สองคือ ลองหลับตาแล้วยืนขาเดียวครับซึ่งเขาก็แนะนำว่าให้ทำในที่ที่ปลอดภัยนะถ้าคุณลองหลับตาแล้วลองคุณลองยืนขาเดียวดูคุณจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยคุณจะต้องใช้พลังสมาธิหรือสมองคุณจะต้องตื่นตัวมากๆกับการ ทรงตัวนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยมันมีจริงๆมันมีสถิติไว้ด้วยว่าถ้าคุณอยู่ในช่วงอายุประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ คุณควรจะยืนหลับตาแล้วก็ยืนขาเดียวนะครับหลับตายืนขาเดียวได้กี่นาทีขึ้นไปถึงจะถือว่าผ่านเกณฑ์มาตรฐานอย่างนี้เป็นต้นเนาะเออพอดียังไม่ได้เอาหนังสือ Just One Thing มาให้ดูนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาส เอ่อเอามารีวิว สั้นๆให้ฟังแล้วกันนะครับในคลิปประมาณนี้นะครับซึ่งผมว่าน่าสนใจนะผมเองก็เริ่มเริ่มลองแล้วเหมือนกันเพราะว่าเราก็เข้าวัยกลางคนแล้วนะผมว่าเออเฮ้ยเราเมื่อก่อนมันเคยเป็นเรื่องสนุกใช่ไหมครับแต่ตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องที่เราทำเพื่อสุขภาพแล้วถ้าใครสนใจก็ไปลองซ้อมกันดูนะยืนขาเดียวดูก่อนนะครับว่ายืนได้กี่นาทีถ้าชิลๆลองหลับตาแล้วยืนดูนะครับนี่คือห้าวิธีที่จะช่วยให้คุณนะครับสุขภาพดีขึ้นก็บางอันก็ทำได้เฉพาะตอนเช้านะครับบางอันก็ทำได้ทั้งวันแหละนะครับก็ลองเอาไปใช้กันดูถ้าชอบคลิปประมาณนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องสรุปให้ด้วยนะครับ แล้วอยากจะลองใช้วิธีไหนพิมพ์คอมเมนต์บอกมาหน่อย พบกันในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ